ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปสำคัญนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับ คือเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี 2522 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมทั้งหมด 5 องค์นะครับ จะมีบล็อกนิยมนะครับ กับบล็อกธรรมดานะครับ ครับ ถึงประวัตินี้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญเม็ดแตงรุ่นนี้นะครับ สร้างพร้อมกันกับ เนื้อว่านนะครับ ปี 24 ที่เขานิยมเล่นหากันนะครับ ครับสำหรับเหรียญเม็ดแตงนะครับ สมัยพระอาจารย์ทิมนะครับ เจ้าอาวาสวัดช้างให้สร้างรุ่นแรกเมื่อปี 2506 และ 2508 นะครับ หลังจากท่านมรณภาพมา เกือบ 10 ปีนะครับ เจ้าอาวาสที่รับตำแหน่งต่อนะครับ คือพระครูอนุกูลปริยกิจนะครับ ท่านจึงดำริสร้าง พระออกมาเป็นรุ่นแรกของท่านเมื่อปี 2522 นะครับ จะมีทั้งพระเนื้อว่านนะครับ ครับเหรียญและเหรียญเม็ดแตงนะครับ แต่ด้วยจำนวนจัดสร้างเยอะนะครับ พระเนื้อว่านเยอะนะครับ เหลือถึงมาปี 2535 นะครับ เขาจึง สั่งทำกล่องใหม่นะครับ บรรจุภัณฑ์ใหม่ แพ็คใส่องค์พระใหม่นะครับ ให้ตีหน้ากล่องว่าปี 2524 นะครับ วงการจึงเรียกว่าพระเนื้อว่านปี 24 นะครับ ทั้งที่จริงแล้วนะครับ พระเนื้อว่านทั้งหลังตัวหนังสือนะครับ และเหรียญเม็ดแตงนะครับ สร้างเมื่อปี 2522 นะครับ ฉะนั้นนะครับเหรียญเม็ดแตงวันนี้จึงเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ปลุกเสกพร้อมกันกับพระเนื้อว่านนะครับ ที่เล่นหาราคาสูงนะครับ ผมจึงอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ มาหันมาสะสมนะครับเหรียญเม็ดแตงครับ เพราะว่าแต่ก่อนนะครับ เขาจะไม่ค่อยนิยมนะครับ เขาจะไปนิยม เล่นหาพระเนื้อว่านนะครับ แต่ปัจจุบันนี้พระเนื้อว่านและหลังตัวหนังสือแพงขึ้นนะครับ เขาจึงมาเริ่มเก็บเหรียญเม็ดแตงนะครับ เรามาดูนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ปี 2522 นะครับ เขาจะมี2บล็อกนะครับ คือบล็อก5ชายกับบล็อก3ชายนะครับบล็อก5ชายจะเป็นบล็อกนิยมนะครับ คือข้างด้านหน้าเป็นรูป หลวงปู่ทวดครึ่งองค์นะครับ ครับชายจีวรด้านซ้ายมือเรานะครับบล็อกนิยมนะครับ จะมี5เส้นเห็นด่างชัดเจนนะครับครับเหรียญพระเม็ดแตงนะครับ จะมีด้วยกัน ทั้งเป็นเนื้อทองคำนะครับ และเนื้อเงินนะครับ และก็เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ ส่วนเหรียญที่ผมนำให้ผู้ชมมาชมวันนี้ครับ เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับครับนี่ครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ5ชายนะครับ ราคาเล่นหาจะสูงกว่าบล็อกธรรมดานะครับ ครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับนี่ด้านข้างนะครับ เป็นรอยปั๊มชัดเจนนะครับครับ เป็นเนื้อชุบนิกเกิลนะครับ จะมีความเก่านะครับส่องดูกล้องส่องพระนะครับ จะไม่วาวนะครับครับ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพระอาจารย์ทิมนะครับ จะมีข้อความเขียนว่าอาจารย์ทิมธรรมสโร พ.ศ. 2522 นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสะสมนะครับแต่ก่อนเขาไม่นิยมครับเพราะว่าเขา ใฝ่หาแต่พระเนื้อว่านและหลังตัวหนังสือนะครับครับมาสมัยนี้นะครับพระเนื้อว่านแพงนะครับครับเขาจึงมาเริ่มเก็บหันสะสมเหรียญเม็ดแตงนะครับปี22นะครับผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับเริ่มสะสมนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ เช่าหาสะสมไว้บูชาได้นะครับราคาจับต้องได้นะครับเป็นอีกหนึ่งพระดีพิธีใหญ่นะครับ พระอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นผู้ปลูกเสกนะครับครับและเกจิสายเขาอ้ออีก 5-6 รูปนะครับครับ เหรียญที่2นะครับ เป็น อีก4เหรียญนะครับเหรียญที่2นี่เป็นบล็อก3ชายนะครับครับด้านหน้าเป็นเหมือนกันเหมือนกับบล็อก5ชายนะครับเป็นเหมือนกันเลยครับแต่แตกต่างนะครับ ครับ แตกต่างที่ชายจีวรนะครับด้านหน้านะครับของหลวงปู่ทวดนะครับด้านซ้ายมือเราครับจะมี3ชายนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับครับ ของเก๊นะครับมีนะครับถ้าของเก๊อัลปาก้าจะวาวสุกนะครับครับถ้าของแท้ๆนะครับอัลปาก้าจะมีความเก่าครับหมองลงเล็กน้อยนะครับแต่พระองค์5องค์นี้เป็นพระที่เก็บในสภาพดีนะครับครับด้านหลังเป็นเหมือนกันหมดครับทั้งบล็อกนิยมทั้งบล็อกธรรมดานะครับครับจะไม่แตกต่างนะครับจะแตกต่างเฉพาะด้านหน้านะครับคือจีวรเส้นจีวรของหลวงปู่ทวดด้านหน้าด้านซ้ายมือเรานะครับจะมี3ชายกับ4ชายนะครับครับ ด้านข้างเหรียญปั๊มอย่างชัดเจนนะครับ องค์ที่3นะครับองค์นี้ก็เป็นบล็อกธรรมดานะครับเป็นบล็อก3ชายนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งพิธีใหญ่นะครับผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ หันมาสะสมนะครับหาไว้เก็บไว้บูชาได้เลยนะครับเป็นพระที่มีพุทธคุณที่เข้มขลังนะครับครับพระดีปีลึกนะครับณปัจจุบันนี้ก็46ปีนะครับ ครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับครึ่งองค์นะครับจะชัดเจนนะครับเส้นจีวรนะครับครับเส้นหน้าผากหลวงปู่ทวดจะเห็นได้ชัดเจนนะครับราคาเล่น หาราคากลางนะครับประมาณ 300-500 บาทนะครับสำหรับพิมพ์3ชายนะครับกับ คุณค่าและความเก่าของพระ40กว่าปีนะครับจึงน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับครับถ้าเราเห็นตามท้องตลาดนะครับให้เราสะสมได้นะครับถือว่าเป็นรุ่นเดียวกับพระเนื้อว่านปี24นะครับพิธีเดียวกันนะครับพระเนื้อว่านราคาหลักหมื่นนะครับหมื่นต้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระรอดพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางราคาหลักพันปลายถึงหมื่นนะ10,000ตรงนั้นแล้วครับมาสะสมเหรียญเม็ดแตงนะครับครับพอจับต้องได้นะครับ ครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่4นะครับอีกหนึ่งครับอีกหนึ่งรุ่น3ชายนะครับบล็อกธรรมดานะครับแต่ว่าอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ครับนี่ครับเหรียญเม็ดแตงปี22นะครับบล็อก3ชายนะครับองค์นี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับครับ ชัดเจนทั้งเส้นหน้าผากนะครับครับความเก่าขององค์พระเห็นได้ชัดเจนนะครับแต่ด้าน ซ้ายมือแล้วครับเส้นจีวรนะครับของหลวงปู่ทวดจะมี3ชายนะครับถึงจะเป็นบล็อกนิยมหรือบล็อกธรรมดานะครับจะไม่แตกต่างกันในด้านพุทธคุณนะครับแต่แตกต่างกันด้านราคาเพียงเล็กน้อยนะครับให้เราเช่าหาเก็บได้เลยนะครับครับสำหรับเหรียญเม็ดแตงนะครับ ครับเป็นของดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในนามของหลวงปู่ทวดนะครับผมจึงอยากให้ท่านได้สะสมนะครับครับพอมีหมุนเวียนในท้องตลาดพระเครื่องอยู่นะครับครับให้เราเช่าหาเก็บได้นะครับสำหรับเหรียญเม็ดแตงปี2522นะครับครับ ครับ ตรงนี้ก็อยู่ในสภาพสวยนะครับสวยเดิมๆนะครับเหรียญเม็ดแตงนะครับ ครับ ครับเป็นบล็อก3ชายนะครับครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกนิยมหรือบล็อกธรรมดานะครับ5ชายหรือ3ชายเหมือนกันหมดนะครับพุทธคุณนะครับแต่แตกต่างกันที่ราคาเพียงเล็กน้อยนะครับ ครับนี่ครับองค์ที่4นะครับองค์ที่5นะครับองค์นี้เป็นบล็อก3ชายนะครับครับ นี่สภาพเก็บเดิมๆนะครับ นะครับบล็อก3ชายนะครับหลวงปู่ทวด ชัดเจนที่สุดครับเส้นหน้าผากมองเห็นได้ชัดนะครับ ครับ และริ้วจีวรคมชัดนะครับครับสร้างด้วยทั้งหมดนะครับสำหรับเหรียญเม็ดแตงเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลและเนื้อ ลงยานะครับครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนนะครับถ้าเราเก็บสะสมได้น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าในรูปแบบหลวงปู่ทวดโดดเด่นในด้านนิรันตรายและแคล้วคลาดนะครับครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นเม็ดแตงนี้ครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมหามาสะสมนะครับครับ สำหรับเม็ดแตงทั้ง5เหรียญนี้นะครับผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับชมรายการของผมนะครับท่านให้ส่งให้ผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการศึกษาและสะสมนะครับ ครับก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับผมก็ขอขอบพระคุณคุณอาไว้เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ ประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับครับ นะครับเหรียญเม็ดแตงนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ปี2522นะครับให้จดจำไว้เลยนะครับ ครับสุดท้ายนี่นะครับเหรียญเม็ดแตงนะครับผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัย มาเช่นเดิมนะครับจากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ